สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับ ราศีหรือลัคนาพฤษภก็ได้เนาะก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งข่าวสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของ Divine Portal นะคะ หรือซุ้มประตูสวรรค์ที่ตอนนี้เปิดออกนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยถ้าเราต้องการและเราลงมือทำลุยเลย ตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตสร้างการเปลี่ยนแปลงเริ่มเดินหน้าทำอะไรใหม่ๆได้ ในช่วงนี้คือเหมาะที่สุดแล้ว ตั้งใจเริ่มต้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะใกล้ชิดกับเรามากนะคะ สัญชาตญาณอะไรจะมาเต็ม ความฝันการหยั่งรู้ลางสังหรณ์อะไรก็จะบอกเราได้นะคะ หลายคนก็อาจจะมาดูดวงนะคะ เพื่อที่จะไขคำตอบหรือว่าไขข้อสงสัยบางอย่างนี้ก็ได้ แชร์ออกไปนะคะ ข้อความตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลย ควรที่จะแชร์ไปให้กว้างที่สุด เราจะไม่ยอมรู้อยู่คนเดียวเนาะ เอาละได้วิทยาทานได้บุญนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ Energy เป็นไงขอเช็คก่อนเนาะ นั่นไง พูดถึงเรื่องเริ่มต้นไพ่เบอร์หนึ่งมาเลย นี่ค่ะข่าวดีหรือการเริ่มต้นใหม่มาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นสิ่งใหม่นะคะ อะไรที่มัน มาถึงในเรื่องของความสุขการเริ่มต้นนะคะ new beginning ตรงนี้เรื่องเด็กด้วยเรื่องข่าวเกี่ยวกับลูกนะคะ คนที่มีลูกนะ ก็ตอนนี้ ลูกเราเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแบบกระทันหัน นะคะ แบบกระทันหัน และก็เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อ่าหรืออาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้ The Tower มาด้วยกันเลย แสดงว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิดนะคะ เร็วๆนี้แล้ว ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ เอาละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ ในแง่ของโหราศาสตร์ดวงดาวก็ มีดาวศุกร์นะคะ หรือดาววีนัสย้ายนะ เข้าสู่เรือนราศีกรกฎในวันที่หกเดือนหกนี้นะคะ และดาวพุธกับดาวจูปิเตอร์ตามมาวันที่แปดและเก้าติดติดกันเลย นะคะ คือดีๆทั้งนั้นเลยดาวดีๆ อยู่ในเรือนราศีกรกฎส่งผลกับเราในเรื่องอารมณ์ความรู้สึกจิตใจนะคะ แล้วก็สุขภาพการฟื้นตัวในแง่สุขภาพกายหรือสุขภาพใจก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ชุดหลักหรือไพ่เทโรนะคะ มีอะไรที่ต้องการจะสื่อกับพวกเราในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะ ให้กับ ราศีหรือลัคนาพฤษภค่ะ ราศีนี้รวยค่ะ คนรวยเขาอยู่กันนะคะ <laughs> รวยจริง อืม มาดูกันค่ะ สามดาบ Three of Swords เลยใบแรกตกใจมากเกิดอะไรขึ้น Four of Wands เออ ช่วง Divine Portal เปิดเนี่ยอาจจะมีคนรักเก่าติดต่อกลับมาด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนเตือนไว้นะ หรืออาจจะไปนึกถึงหวนรำลึกถึงคนเก่าๆ อะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวรอดูคลิปความรักออกแยกมาตามหลังนะคะ เดี๋ยวจะตามมาทีหลัง กด subscribe กดกระดิ่งเตรียมไว้เลยนะ เดี๋ยวคลิปดีๆออกมาใหม่จะได้เห็นนะคะ Four of Wands, the Emperor, Queen of Swords, Death, King of Pentacles, Page of Swords, Seven of Wands, Ace of Swords, Eight of Pentacles, Bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Two of Pentacles หลายคนลังเลอ่ะ คือมีเรื่องที่ยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก ไม่มั่นใจ เออ หรือมีเรื่องที่ตอนนี้กำลังรักษาสมดุลหรือ balance ให้เกิดขึ้นอยู่นะคะ อาจจะมีเหตุการณ์ที่เราลังเล หรือว่าเป็นลักษณะการที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ อืม แล้วก็มีเรื่องที่ต้องรักษาสมดุลให้ดีด้วยอย่างเช่น เรื่องของงานกับสุขภาพนะคะ หรือว่าเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างเงี้ย อือฮึ ค่อนข้างหนักเลยสำหรับหลายๆคนนะ ตอนนี้เจอภาวะที่กดดันมาก อืม ก็มันต้องมีอะไรที่มีเหตุผลแหละ ทำให้ตรงนี้มันต้องจบลงหรือยุติบทบาทอะไรบางอย่างลงนะคะ เพราะว่า The Death เนี่ยมันย้ำกับอาจารย์มากเลยว่าสถานการณ์ที่ไม่โอเคมันปิดจ็อบไปแล้ว อืม อืม ตรงนี้เนี่ย เราเองก็เรียกได้ว่าต้องเดินหน้าอย่างเดียว คืออย่าฝืนกับจักรวาลที่ว่าเขาพยายามจะพาเราไปในเส้นทางใหม่ๆ หรือว่าให้เราได้เลิกกับใครบางคน เลิกราหย่าร้าง ยุติความสัมพันธ์ หรือว่าเลิกทำงานที่นี่ หรือเลิกอาชีพนี้ หรือไปไม่รอดในกิจการงานอะไรตรงนี้นะคะ เพราะเขาต้องการให้เราไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ เปิดตัวงานใหม่ ธุรกิจใหม่ ได้งานที่ใหม่ หรืออะไรที่ว่าเป็นรักครั้งใหม่อะ ที่มันดีกว่านะคะ แสดงว่าอะไรที่ไม่ตอบโจทย์เนี่ยมันถึงจุดสิ้นสุดแล้วค่ะ ฟื้นฟูสุขภาพร่างกายแล้วก็ต้องฟื้นฟูอารมณ์ความรู้สึกจิตใจด้วยในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงพักของเราเนาะ หลายคนก็ปวดคอมากเลย เป็นอะไรก็ไม่รู้ นอนตกหมอนหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าหลายคนเนี่ยมีอาการเกี่ยวกับ ด้านทาง สรีรศาสตร์ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับต้องไปทำกายภาพบำบัด อาจจะเป็น ข้อต่อในคอเราหรือเปล่ากระดูกกระดูกลำคออะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม ตอนนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องของความทุลักทุเลไม่มั่นใจว่าเฮ้ยเส้นทางนี้มันใช่หรือเปล่า แสดงว่ามันน่าจะมีทางอื่นที่ดีกว่า เพราะว่าเขาดูแล้วเขาอยากให้เราเลือกได้ละ ตัดสินใจให้แน่วแน่ เพราะว่าเราทำท่าทำทางเหมือนเราเลือกไม่ได้มานานแล้วเนี่ย จะเหยียบเรือสองแคมถึงเมื่อไหร่ คือไม่ว่าจะเป็นเลือกระหว่างความรักคนนึงกับอีกคนหรือเลือกเรื่องงานว่าจะอยู่ต่อหรือว่าพอแค่นี้อะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาต้องการให้เราตัดสินใจให้แน่ชัด เพื่อที่เราจะได้ ทำงานอย่างมีความสุข make money นะคะ ได้ตังค์ด้วย แล้วก็รู้สึกว่า enjoy กับการทำงาน คือมีความสุขกับการทำงานนั่นแหละค่ะ คืออาจารย์มองว่าหลายคนเนี่ยเจอ เหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะรุมเร้านะคะ หลายสิ่งมากเลยปัญหาเรื่องงาน แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ความสัมพันธ์ใกล้ชิด คนใกล้ชิด คืออาจจะมีประเด็นที่ว่าก่อนหน้านี้ เขาพูดจาดูถูกเรา เอ่อหรือว่าให้ ให้เรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไรบางอย่าง คือเรารู้สึกเหมือนกับ เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญนะนะคะ ตรงนี้มันก็เจ็บนะ อืม เพราะว่าเรา support คนรักดีอะเราจะเป็นอะไรที่เหมือนกับ ให้ทั้งคุณค่าในเรื่องความรู้สึกจิตใจกับเขาเต็มที่มากๆ แต่ว่า เราคาดหวังอะไรจากเขาบ้างล่ะ คือพอเรา ลองดูพฤติกรรมอะไรที่เขาทำอ่ะ มันไม่ใช่เลยเนาะ มันเหมือนกับ เขามองข้ามนะคะ มองข้ามความรู้สึกเรามากเลย ทั้งคำพูดทั้งการกระทำของเขาอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า อืมทำไมคนคนนี้ดูแบบ เหมือน ไม่เท่ากันน่ะ กับที่เราให้ คืออาจจะ ไม่ support เรา นะคะ เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวก็ได้ค่ะ แต่คือ อาจารย์รู้สึกว่าไม่ support เลย เหมือนกับเราเนี่ยคือตัวเรา คือเราต้องตั้งหลักยืนหยัดโดยลำพังทำทุกอย่างมาฟาดฟันอะไรด้วยตัวเองหมดนะคะ ถามว่าแล้วจะมีเขาไว้ทำไม มีไว้เพื่อ คือมันมันเหมือนกับ เวลาที่เราต้องการกำลังใจหรือต้องการคำแนะนำอะไรๆ คือเขา เขาไม่สามารถให้ได้เลยนะ อืม ตรงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เราจะดีท็อกซ์ในเรื่องของเพื่อนหรือมิตรภาพที่เราจะคบนะคะ เพราะเรารู้สึก เบื่อหน่าย รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่ชอบ รู้สึกว่า ศีลมันไม่เสมอกันด้วย คือมันมีหลาย ๆ ครั้งที่คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะว่าเราอะจะเป็น เป็นคนพูดตรงด้วยแหละ อืม เราจะเป็นฝ่ายพูดตรง แต่ว่า อีกคนนึงเนี่ยเขาเหมือนรับไม่ได้ และอาจารย์ว่าเขาไม่ชอบให้เราแบบ เอื้อนเอ่ยอะไรที่มันเป็นความจริงอย่างเงี้ยนะคะ คือคล้ายกับต้องการเอาชนะหรืออะไรหรือใช้อีโก้ คือเรามีเพื่อนหรือคนรู้จักหรือญาติใครสักคนหนึ่งอะหรือแฟนเราเองก็ได้ที่ว่าเปลี่ยนเมื่อก่อนก็ดีๆ แต่พอเริ่มอาจจะเริ่มมีเงินนะคะ ก็เริ่มเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย แต่ทีนี้ Two of Abundance ตอนนี้เนี่ยชีวิตมันเหมือนกับต้องหาสมดุลให้เจอได้แล้ว เพราะว่า เราอาจจะ ทำอะไรเดิมๆมานานแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าตอนนี้มันมันเป็นวิกฤตของงานตัวนี้โปรเจกต์นี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว มันจะทำเหมือนเดิมต่อไปอีกไม่ได้ ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนหรือว่า มันเป็นอะไรที่เราต้องให้ balance มันกลับคืนมาสมดุลมันเสียสมดุลไปนะคะ Helper of thought healer of thought ขออภัย อันนี้คือเรื่องของการชำระล้างที่บอกกำจัดอะไรที่รกๆพลังพลังงาน พลังงานที่รก หรือคนที่ไม่ตอบโจทย์เนี่ย อืม อย่างนี้ก็จะช่วยเราได้ในเรื่องของการจัดการบริวารหรือคนที่จะอยู่กับเรา นะคะ แล้วก็มีเรื่องของสัญชาตญาณ บางอย่างที่เบื้องบนเขาให้เราด้วย เกี่ยวกับเซนส์นะคะ เกี่ยวกับสัญชาตญาณ เกี่ยวกับลางสังหรณ์ความฝันอะไรๆนะคะ เออ คือตรงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความมั่งคั่ง ความร่ำรวย หรือว่าเรื่องของโชคลาภด้วยที่เรากำลัง ตามหาไล่ล่าอยู่ในเรื่องเงินเงินทองทองเนาะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่ตัวเราเนี่ย หาเจอในเรื่องของ ทรัพย์สิน แล้วก็เงินทอง คือเรา ตอนนี้เรามองหาหรือเราต้องการอะไรตรงนี้ แล้วเรามีโอกาสที่จะได้ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ว่าเรากำลังเรียนรู้อยู่นะคะ หลายคนเนี่ยไปเรียนต่อศึกษาต่อหรือว่า หาความรู้ take course หรือคลาสเพิ่มในประเด็นศึกษาที่เราสนใจ หลายคนก็อาจจะอยากเปิดธุรกิจใหม่หรือว่าแยกออกมาทำเองนะคะ ออกจากบริษัทที่อยู่ตอนนี้มาเปิดเองนะ หรือว่าเป็นลักษณะของการที่มารับจ็อบรับงานนอกนะคะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่นะ มีความคิดอยากจะรวย อยากจะสร้างตัว อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนงานน่ะ ย้ายมาอยู่อีกทีมหรืออีกที่หนึ่งไปเลยแบบเนี้ย อยากย้ายฝ่าย ย้ายแผนกนะคะ หรือว่าย้ายที่ทำงานไปเลย เพราะว่า มันเหมือนกับเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วแหละ เราต้องกลับคืนสมดุลให้ชีวิตเราแล้ว คือตอนนี้เราเสียศูนย์ เสียสมดุลไปมากเลย เพราะว่าเรา burn out คือเหมือนโดนกลั่นแกล้งหรือโดน คน toxic คนเป็นพิษต่อใจพูดกับเราแบบทำร้ายจิตใจหรืออะไรที่ว่ามันไม่โอเคแล้วเราต้องใช้ความอดทนทุกวัน every single day คือทุกวันนะคะ คือตอนนี้ทำงานไม่มีความสุขเลย ถ้าเกิดพูดว่าเราแบบมีความสุขคือมันหลอกตัวเองนะ แล้วเราเราต้องการที่จะย้ายหรือเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ว่ามัน do what you love ทำในสิ่งที่เรารักอะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยนะคะ หรือเป็นลักษณะคนต่างชาติ อาจจะช่วยเราในเรื่องเงินทุนด้วย แล้วก็เรื่องวีซ่าเนี่ยมีโอกาสได้นะ คนที่รอเรื่องวีอยู่ยินดีด้วยนะคะ ได้ทำงานต่อที่ต่างประเทศไม่ต้องย้ายกลับนะคะ Archangel Ariel นะคะ อันนี้ Second Chakra Archangel Ariel เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ intimacy creativity เรื่องของความใกล้ชิด เรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์จินตนาการ หลายคนมีจินตนาการ imagination ดีมากเลย คนที่โดนโกงไปนะ หรือโดนหลอก หรือโดนทรยศหักหลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงิน ฉ้อโกง ฉ้อฉล กลฉ้อฉล หรือความสัมพันธ์ที่รักหลอกลวง รักซ้อน รักสามเศร้า ตรงนี้เนี่ยเราจะได้เริ่มต้นครั้งใหม่กับคนที่ดีกว่ามาก เริ่มใหม่เลยจะมีข่าวดีมา แล้วก็เรื่องที่โป๊ะแตกให้เรารู้ความจริงหรือว่าโดนโกงโดนหลอกไปก่อนหน้านี้ หรือโดนทรยศหักหลังเนี่ย มันดีตรงที่ว่ามันทำให้เราหลุดพ้นจากคนชั่วนะคะ ทีนี้ seven chakra นะคะ Archangel Uriel นะเขามาในเรื่องของ spirit connection intuition and inspiration การเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เบื้องบนแล้วก็เรื่องของแรงบันดาลใจเรื่องของสัญชาตญาณเขาจะมาให้เซนส์ที่ดีมากๆเลยกับคุณ ราศีพฤษภในเดือนนี้ฟัง sense ตัวเองให้ดี hostilities นี่คุณได้รับการปกป้องคุ้มครอง ถ้าอะไรที่ไม่ดีเนี่ย เทพพิทักษ์ของคุณเนี่ยจะช่วยพิทักษ์คุณ ก็คือปกป้องคุณให้รอดพ้น ถ้าต้องเลิกกับใครแสดงว่าคนนั้นมันไม่ดีนะคะ จริงๆ ถ้าต้องหลุดจากการเป็นหุ้นส่วน partner กันแสดงว่ามันไม่ดี ถ้ามันดีเราต้องได้อยู่กับมันต่อใช่ปะเขาไม่ดีอ่ะ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ เดี๋ยวเราจะรู้ทีหลัง มันจะค่อยๆโป๊ะ โป๊ะให้เห็นว่า โอ้โห ตอนคบกันเองทำอย่างนี้ หรือเขาไม่นิสัยไม่ดีอ่ะ เขาทำกับเราร้ายมาก หรือเขาไม่ดีอ่ะ แล้วเราไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์เรื่องแฟนก็ได้ หรือเป็นเรื่องงานหรือเงินก็ได้ค่ะ ครอบครัวก็ได้ แต่ตรงนี้อาจารย์มองว่านางฟ้าแห่งพลังงานบวก Angel of Positivity เข้ามาแล้ว เข้ามาเปลี่ยนพลังงานเราจากพลังงานลบเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานบวก Angel of Grounding นางฟ้าแห่งจุดยืน แสดงว่าเขามาช่วยเราให้เรายืนหยัด เพื่อสิทธิเสรีภาพ ความคิด มุมมองทัศนคติ ความมีอิสระเสรีที่ไม่ริดรอนสิทธิ์ของคนอื่นด้วยนะคะ ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ Angel of Music ตรงนี้เนี่ยนางฟ้าแห่งเสียงเพลง คนที่ทำงานในวงการเพลงดนตรี นักร้องนะคะ มีโอกาสที่จะโด่งดังมีชื่อเสียงหรือสร้างผลงานที่เป็นที่นิยม ตรงนี้ Angel of Past Lives มันเป็นอะไรที่ในอดีตชาติเนี่ยกำลังหวนคืนก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเป้าหมายชีวิตหรือ life purpose อาจารย์มีแพ็กเกจใหม่นะคะ life purpose หรือเป้าหมายชีวิตสำหรับคนที่สงสัยว่าตัวเองเหมาะกับอาชีพอะไรหรือมาที่โลกใบนี้เพื่ออะไร จะเป็นการเจาะลึกในพื้นดวงชะตานะคะ ดูแค่ครั้งเดียวในชีวิตไม่ต้องดูซ้ำนะคะ สอบถามรายละเอียดได้ อันนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ล่าสุดที่แยกออกมาจากแพ็กเกจดูดวงแบบปกตินะคะ ดีมากๆแพ็กเกจนี้มันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเยอะเลยค่ะนะคะ Angel of Belief นางฟ้าแห่งความเชื่อนะคะ ถ้าเราเชื่อมั่นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเชื่อในตัวเรา เชื่อในความสำเร็จ เชื่อในสิ่งที่เราคิด เชื่อในสัญชาตญาณหรือเซนส์เดี๋ยวทุกอย่างเนี่ยมันจะพิสูจน์เอง ให้เราเห็นนะคะว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันไม่ผิดหรอก เซนส์เราอะไม่ผิด อะไรก็แล้วแต่ อู้ abundance มาแล้วค่ะ treasure manifestation oh my gosh ขออีกใบหนึ่ง star seed ว่าแล้วราศีพฤษภอะไรเนี่ยช็อกมากราศีพฤษภดูให้จบคลิปนะอวยพรเยอะมากค่ะ รับพรกันไปนะคะ ช็อกมากราศีพฤษภดูสองใบนี้ดิสามใบนี้อึ้งมากเนาะจะคล้ายๆของพิจิกเลยอะเออหลายคนอาจจะลัคนาพิจิกเนาะหรือราศีพิจิกลัคนาพฤษภก็ไม่รู้นะ ดูดิ มาหมดเลยทั้งความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์เงินทองโภคทรัพย์สมบัติตักไม่พร่อง treasure เนี่ยและ manifestation พลังเนรมิตอีกดึงดูดรับพร มีแต่สิ่งดีๆอ่ะไพ่ดีๆเอาไปหมดเลยราศีพฤษภค่ะ ดูคุณทำเข้าเห็นป่ะ รวยเละเลยราศีพฤษภเอ้ย ยินดีด้วยค่ะ รับพรไปเต็มๆเลยอ่ะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆ ดึงดูดแต่โชคลาภสมบัติเงินทองนะ ดีมากค่ะ เอาละทีนี้มาดูอีกสามใบ ตรงนี้เขาพูดถึงเรื่องของความความทรงจำในอดีต หรือเรื่องราวที่จบไปแล้วเรื่องเก่า อาจจะเป็นคนรักเก่าคิดถึงคุณนึกถึงคุณตลอดแหละนะคะ จะเป็นคนราศีมีน กรกฎพิจิก เมษกันย์นะคะ กุมภ์เมถุนตุลนะที่เห็นเห็นเลยนะคะ unfolding สถานการณ์ในชีวิตคุณกำลังคลี่คลายใจเย็นๆนะคะ star seed เนี่ยคุณคือผู้ถูกเลือกคุณเป็นเมล็ดพันธุ์ของดวงดาวนะคะ ที่เหมือนกับเนี่ยอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เหมือนมาปัก ที่โลกใบนี้แล้วเจริญงอกงามเติบโตขึ้นมานะคะ เพื่อประโยชน์ของมวลมนุษยชาติ เพื่อประโยชน์ของคนอื่นๆ จะต้องมีคุณอยู่นะคะ ในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีความหมาย คุณมีคุณค่า คุณมีประโยชน์มากๆนะคะ เอออาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะอยู่ในสายงานแพทย์ พยาบาล นักเยียวยาบำบัด therapist หรือว่าเป็นลักษณะคนในวงการ wellness วงการ skin care วงการ health care สุขภาพทั้งหลายหรือฟื้นฟูนะคะ หรือวงการศาสนา เทวศาสตร์นะคะ เออหรืองานที่วงการอื่นๆก็ได้แต่ว่ามันเป็นงานที่มีประโยชน์กับคนอื่นๆทั่วๆไปอย่างงานในวงการอสังหาริมทรัพย์ สร้างบ้านให้คนอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ อือฮึ ก็วงการอาหารคลีน วงการสุขภาพบอกไปแล้วเนาะ ฟิตเนสอย่างเงี้ย วงการนวดนะ aroma massage หรืออะไรที่มันเป็นการแก้อาการบำบัดเยียวยา คุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ เอาล่ะ ประมาณนี้ค่ะ ก็คนโสดนะดูแล้วมีโอกาสได้เริ่มต้นรักใหม่ หลังจากจบความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยดีกับใครบางคนมา คนมีคู่เองเนี่ยก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะต้องประคับประคองความรักให้ดีให้ผ่านเดือนนี้กันไปนะคะ เพราะว่ามันมีลุ้นเรื่องของการแต่งงานหรือว่าการมั่นหมายด้วยในอนาคต ถ้าเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเรื่องของการมีบุตรตั้งครรภ์หรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเรื่องของลูกนะคะ อาจจะได้เรียนที่ที่เขาอยากเรียนได้ไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือว่าได้ในเรื่องของรางวัลอะไรบางอย่างด้วยหรือได้งานที่ใหม่นะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ในคลิปนี้ อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขออนุญาตหลับตาและจินตนาการว่าบนโต๊ะอาจารย์เนี่ยมีผงเงินผงทองเต็มไปหมดอ่ะไม่ต้องหลับตาก็ได้ลืมตาดูก็ได้ค่ะ แต่จินตนาการว่าบนโต๊ะเนี้ยมีแต่ผงเงินผงทอง มีแต่สมบัติเหรียญทองเงินตราอะไรเต็มไปหมดนะคะ ขออนุญาตปัด ให้ราศีหรือลัคนาพฤษภค่ะ รับพร รับเข้าไปเต็มๆ สมบัติตักไม่พร่อง ความร่ำรวยเงินทองหลั่งไหล เข้าหาราศีหรือลัคนาพฤษภแบงก์ดอลลาร์นะคะ เหมือนไพ่ใบนี้ เต็มเลยนะคะ เข้าไปค่ะ หาราศีหรือลัคนาพฤษภ blessing หรือพรดีๆ ผงเงินผงทองเป็นประกายเข้าสู่ราศีหรือลัคนาพฤษภค่ะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และใครที่ ติดตามอาจารย์มานานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ชื่อ Virada AngelBless ค่ะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Facebook นะคะ ตอนนี้ก็ ใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของบ้านเลขที่นะ ชื่อมงคลนะคะต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเราเอง ชื่อลูกหรือชื่อธุรกิจฤกษ์มงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ลงเสาเอกออกรถเปิดกิจการสำคัญมากนะคะฤกษ์ผ่าคลอดเนี่ยยิ่งสำคัญเลยนะเออตรงนี้แนะนำเลยนะคะว่าควรจะดูไว้นะเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตเราด้วย การเริ่มต้นที่ดีฤกษ์ยามนั้นสำคัญมากๆนะคะ และใครอยากจะดูเรื่องของลายเซ็นนะคะ ให้อาจารย์ออกแบบให้ได้นะคะ สวยแน่นอนนะคะอาจารย์ชอบเรื่องพวกนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ แนะนำเลยคนที่รู้สึกนอนไม่หลับนะคะ หรือมีปัญหาทุกข์ใจ แนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะ ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน ฝึกจิตใช้พลังเนรมิตในระหว่างที่เรานอนหลับนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ แล้วก็หลับไปได้เลยเนาะระหว่างที่เปิดคลิปไปนะคะ เอาละคนที่ ชอบนะคะ ในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย เราอย่ารู้เราอย่าเห็นคนเดียว เราต้องแบ่งปัน ยิ่งแบ่งเรายิ่งได้ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแชร์ไปเยอะๆเลย แล้วใครที่รู้สึกว่า ได้รับพรสิ่งดีๆจากการดูในครั้งนี้ คอมเมนต์ใต้คลิปว่ารับพรด้วยนะคะ รับพร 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 อย่างนี้ก็ได้ หรือรับพรแค่ครั้งเดียว หรือจะคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังปรารถนาอยู่นะ ไม่ต้องใส่รายละเอียดชื่อสกุลเบอร์โทรไม่ต้องเลยนะคะอ่าเพราะว่า อันนี้ก็อินเทอร์เน็ตนะคะ อันตรายระวังด้วยเรื่องข้อมูลส่วนตัว ไม่ต้องแชร์ แต่ว่าบอกเฉยๆว่าเราพยายามจะดึงดูดอะไรเราปรารถนาอะไร ยิ่งเราคอมเมนต์มาด้วยกันเยอะๆในใต้คลิปเนี่ย มันจะเป็นการที่เรารวมกลุ่มก้อนพลังงานให้ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะมีพลังมากในการดึงดูดต่างๆที่อยู่ในควอนตัมนะคะ ที่เราปรารถนาจะดึงดูดเข้ามาเนาะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะ ขออวยพรนะที่นี้เลยนะ อย่าลืมเม้นว่ารับพรหลังจากนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะที่ติดตามคลิปอาจารย์วิรดา ทางช่อง Virada AngelBless นะคะ มีแต่ความสุขความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหรือมหาเศรษฐินีกันทั่วหน้า ขอให้ชีวิตมีแต่ความสำเร็จราบรื่นรุ่งโรจน์นะคะ อนาคตสดใสนะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ มีแต่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาเทมา และขอให้มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน จะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นที่รักของเทวดานางฟ้าและหมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายนะคะ สุขสมหวังในเรื่องความรักคู่ครอง ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรากำลังปรารถนาอยู่ค่ะ ครอบครัวมีความสุขสงบร่มเย็นนะคะ อยู่อย่างมีความสุขอยู่ในศีลธรรมอันดีตลอดไป ประมาณนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้และเดี๋ยวอย่างไรเราพบกันใหม่โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ